ไม่หิว
ทำไม
ออกไปไม่หิว
เออ เอา
ไม่หิว
เออต้องให้ดีๆแล้ว
ปวดแล้วอ่ะ
โอ้นี่มาถึงก็เอาเลยครับ
เอาเลยครับ
สาวนุ่นมาแล้ว และตอนนี้นะครับ อ่าภารกิจของหนุ่มนนท์เนี่ย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เสร็จใหม่เสร็จมือกันนะข่อย ผมได้ขัดอยู่ประมาณ เจ็ดแปดฝา เจ็ดแปดบานครับโอ้โห มือชาเหมือนกัน
เอาเปล่าเองซื้อมาน้อยเดียว
เอา เงาตาแตก
กินผู้ละหน่อยผู้ละเย็บ
สาวนุ่นก็กลับมาแล้ว กลับมากับเจนันไม่รู้ไปไหนกันนะครับ
นี่มีค่ากำเนิด
เหลือบานสุดท้ายพอดี
มีค่ากำเนิดถ้ามีค่ากำเนิดมันจะบวก
เมื่อกี้นุ่นเอาน้ำมาป้อน
ไม่มี
เรียบร้อย
ถ้าถ้าเราเปลี่ยน
เป็นไงกล้ามขึ้นไหม
ไป
เฮ้ย
เปลี่ยนลายก็เปลี่ยนลายน่ะแกคิดแค่แกคิดน่ะสลึงละสาม
หมดแรงครับ
ครึ่งสลึง
เหนื่อยเลยพี่
เอาสักเป๊กไหม
ก็บอกว่าหนึ่งสลึงค่ะพี่ แกบอกว่างั้นหนูเอาแค่เจ็ดร้อย แล้วเอา
เริ่มจาก
เลือกลายเลยหนูก็เลยว่าเอาลายนี้
เริ่มจากบนลงล่าง
ว่าลายนี้บวกค่ากำเนิดหกร้อยบาทนะคะ
ใส่ก็เริ่มจากบนลงล่างใส่ง่าย เพราะว่าเวลาเรา ขันเราก็จะได้ขันจากบนลงล่าง ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ จับเข้าที่นะครับ หลังจากถอด ถอด ถอดแล้วก็มาขัด
เปลี่ยน
ขัดเสร็จ ก็จับใส่ที่เดิมครับ
เช็คครับเช็คความแน่น นี่ก็จะถอดครับบางอันมันไม่แน่นเราก็ถอด
ถ้าอันแน่นๆก็
ใส่ที่ลาย
ถ้าอันแน่นๆนี่ก็จะอยู่มอต้นใช่ไหม
แล้วเขาจะพัฒนา
นี่เนาะ
ถ้าเขาไม่พัฒนาตอนนี้
จากบนนู่นเลยเหรอ
ไม่ตรงนี้ใส่ทีหลังพี่
อ๋อเออเออเอาแล้วแต่ เอาที่เราใส่เงี้ยใส่สะดวกนั่นแหละ
ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้เลยมั้งเนาะ
ใช่ มันมีรอยเดิมไม่ใช่บอก
มีแต่ว่าไม่ใส่เรียงใหม่
อ๋อเอาเอารอยใหม่ ก็ขันแบบตึงๆมือใช่ไหม ให้มันขยับได้ อ้าวเดี๋ยวพี่จะหยิบให้
เอาขาที่มันไม่เป็นสนิมนะพี่เพราะว่าใส่ข้างใน
เอาคนละวะ
ขาที่มันไม่สนิม
ครับ
นี่ นี่ครับขาจับ
แล้วก็ต้องมาติดอันนี้
อ่า อะไรติดอันนี้ สนิมไหม
น็อตไหนพี่
เออน็อตอยู่คนละที่ โอ้ลืม น็อตอยู่นี่ครับ อ่า มาแล้ว
ไม่เคยทักหามึงเลย แล้วครั้งแล้วมีเฟซแบบ
อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อจะไปใส่เด้อเจ้าอยู่นั่น
ไล่สดบ่
บัว
โว้ยกะว่าไล่สดเนาะอยู่ดีเนาะเบาคือเสียเนาะ อยู่ดีเด้อพี่น้องว่าซั่น คิดว่าไล่สด เปิดไฟในตี้ฮัม
เปิดได้แต่ตรงเนี้ย
เปิด
ไปอ่ะ
ไปแค่นี้เลย
ตัวนี้ก็ติด
แล้วก็ค่อยโค้งลง ไม่เอาเลย
ไปเปิดตัวใดล่ะ อันเนี้ยไม่ติด อันนี้เวงเงื่อมพออยู่
เดี๋ยว
เนี่ยมันต้องอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมันก็ติดหรอบ้าง
ไม่มดมันเข้าไอ้ตรงนี้สวิตช์มันเสีย
นี่น็อตอยู่นี่
เราติดกระเป๋าไว้ก่อน
เออ
ตัวมันตายแล้วหนูเอาไปหักเอาไป
ไม่ก็นึกว่าพ่อมันซื้อมาให้เอาพ่อนี่ให้ลูกอยู่รถ ไปซื้อแมคโครซื้อรถดำซื้ออะไร น่ะเขาวางว่าจะเป็นซื้อเกรถดำใส่แมคโคร
ลูกเขาโตไปเขาจะเอารถรับให้ลูกเขานะ
จ้า นั่นหยัง ไปได้ปะ
ได้ไหม
ไปได้ไหมใช้ตังค์ตังค์ที่มาที่
ได้มันขยับได้เลย
ตังค์ที่หนูเอามา
เราเพิ่งขันแน่นเราเอาแค่หลวมๆเราก็ใส่ให้ครบก่อนแล้วขยับ
อุ๊ย ทำไมน่ารักอย่างนี้คะ คุณยาไปเห็นบอเด็กหน่อยบอกว่าเดี๋ยวได้ห้าบอกน้ำมันยังหูเรื่อง ตังไปไหน ตังไปไหน ไหนตังไหนตังที่มัดอยู่แขนอยู่ยังน่ะ
ไม่รู้
มันคือจำได้บ่เนาะ บอกมันโดนเราเด้ตั้งแต่เฮามาหอดบอสแหม
แยก
มันกัด นี่คือฉลาดแหม เปรต
บอกตัวแน่นใส่ก่อนบอก
สวยสวยทาครีมทาครีมจะได้ขาวขาว
ฮะ
ทาครีม
แน่นใส่ก่อนบ้างนะ
ครับแล้วอันรวมเอาไปผักเหรอ
มาเลยค่ะ
ถ้าต่อแล้วก็
ทาอยู่ เขาถูก
ตอนนี้นะครับกำลังประกอบอยู่ เดี๋ยวให้ให้ประกอบ ไปได้ ครึ่งทาง นะ เดี๋ยวผมจะรายงาน ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางแล้ว นี่ครับหน้าตาแห่งความสุข ความสุขที่ได้แต่งรถใช่ไหม ต่อไปความสุขที่จะได้แต่ง
อย่างเงี้ย
แต่งเมียเอ้ย <laughs> เหลืออยู่ไม่กี่บานครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อ่าสิบหกบานครับนี่สามบานอยู่นี่ เหลือสิบหกบานสุดท้ายจากทั้งหมดยี่สิบแปดบาน เห็นเหนื่อยแล้วครับ ต้องหาน้ำเย็นๆ ให้พระเอกของเรากินซะหน่อย นี่เด้อ ที่เปิดไม่ได้วะ
ครับ
โกดังเรามีเป็นโกดัง ซื้อมาจาก นู่นเลยครับ บ้าน สำโรง บ้านแฟน แฟนเสี่ยบอย วันนี้พี่ไปแวะบ้านแฟนเสี่ยบอยมาดิ
ไปทำไม
นี่โค้กร้านเขา ฮะ
ไป ไปทำอะไร
ไปถามข่าวนี่แหละเป็นยังไงเนาะเสี่ยบอยได้มาหาบ่อยไหม
มาหาบ่อยไหม
เขาบอกว่าไม่ไม่ค่อยมา แต่เสี่ยบอยบอกว่า แต่เสี่ยบอยบอกเราว่า โอ้ยผมไปเกือบทุกวัน
สิบอยความชนะ
<laughs> ก็เลยว่า เอ๊ะ ตกลงเสี่ยบอยไปถึงกระสังหรือเปล่า หรือไปแวะที่ไหน
อืมสิบอยความครับ
เรานี่ก็ได้แต่
คิดแอบสงสัย
อืม สงสัยอยู่ แต่ยังไม่เชื่อใครหรอก
สวัสดีค่ะอ๋ออย่างนี้กันว่าคนแถวบ้าน วันนี้มา เลาะหาเจ๊โบ
เริ่มแถวนอกครับ
กับ
เหลือแถวสุดท้ายครับ เรียงขึ้นไป
เจ๊โบตำ
ค่อนข้างใช้เวลาครับ ม้าขาวเจ้าเสน่ห์
ป่าไงเขาคิดที่เขาปลูก
กลับมาสวยเหมือนเดิม
ให้เจ๊โบกินให้ดู
มันกับว่าแสบด้วยพี่น้องมันแสบ
เจ๊โบรีวิวเลย ไม่แตกแต่ยายมาก่อนว่าบุญไม่ได้ผล ต้องมาไล่แตกเจ๊โบ เจ๊เป่ากินเลย
สามหนุ่มสามมุมครับ
ตามหนุ่มตามสไตล์ โอ้ยโอ้
ชอบรถไฟต้องม้าขาว
เห็นปะ
ชอบขาวๆต้องพ่อสาวพ่อยอด
จะปากกันเหรอ
นะครับพ่อสาวนุ่น ชอบแบบยาวๆต้องพี่นกการช่าง
แอน
ใหญ่
กินไหม
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวนนท์บอก
ส้มตำใส่ปลาร้า
ครับ
ฝั่งนี้เขาทำอะไรกันนี่
ผมเกรงใจ
โอ้
ข้ามตาสวดเคยเห็นว่าข้ามตาสวด
ป้าดจะมาหยวดจะเนาะแบบนี้เนาะ ตำบักฮุง
ไปประหยัด
น้ำลายแตกเลยข่อย
เออก็คือไม่
โง่
เอาน้ำไหลอีหลี
<laughs> จะเกินไป
ยันเพชร ยันเพชรประกาศ เดี๋ยวให้เจบูกินก่อน
เจโบกับเจวุ้นนะครับ เขาลุยแล้ว
คุณน่ะ คุณน่ะ ไม่ใช่มีอยู่
เป็นอย่าง
แต่เรากินเป็นตาเซล
กับแสบตัวเนาะคนกินแสบกินนัวเนาะเจเนาะ
อืมแม่นจ้ะ
โอ้ย
อืม
หน้าตาแบบเหมือนจะไม่เผ็ดนะ
บ่อยเบิ่งหลายดอก เอฟ ซี สิอยากนำ ไปเบิ่งหมาขาวต่อพี่น้อง ก็เหลือไม่กี่บานครับ
อยากหัวหอยแท้
เป็นไง ฮะ ขันไม่ได้ติดหัวน็อต ชิดกันเกินไปบ่
ไปจับไปใช่
เอาออกตัวหนึ่งบ่ เนี่ยคู่นี้เนี่ยเลื่อนคู่นี้ลงมา
เฮ้ยเดี๋ยว รอ
มันชิดกันเกินไปครับ
โ
ได้บ่ ต้องถอดเหมือนเดิม ต้องถอดไหม มันชิดกันเกินไป มันขันน็อตไม่ได้
ใส่ขาตรงนี้ตัวหนึ่งเนาะ ใส่ขาตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ขยับนี้มา เหมือนเดิม
เหมือนเดิมต้องขยับทุกตัวเลยเดี๋ยว
ขยับมันก็ไม่สวย
ด่าได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ซูมค่ะซูมหน้าตาไม่น่าอร่อย
ก็ถอดถอดเนี่ยถอดสามตัวนี้ออกก่อนแล้วก็คลายน็อตทุกตัวเลย คลายน็อตทุกตัวแล้วก็เริ่มใส่ลงมาทีละตัว ใส่คู่คู่คู่ลงมาแล้วก็ตึงมาด้วยเลย ถึงจะขันได้ไม่งั้นขันไม่ได้ พอเราตึงได้แล้วปุ๊บเราก็เลื่อนตัวตัวล่างขึ้นขึ้นไปชิดแล้วก็ขันน็อต เลื่อนตัวล่างขึ้นไปชิดแล้วก็ขันน็อต
เดี๋ยวผมลองแบบนี้ดู
เพราะว่าเดิมเนี่ยเดิมเนี่ยมันไม่ได้ชิดขนาดนี้ใช่ไหม
มันก็ประมาณนี้
แต่แต่พี่ว่ามันไม่ชิดขนาดนี้ แต่ว่าเอากลับใส่เข้าไปใหม่นี่ รู้สึกจะชิดกว่าเดิมนะครับ อ้าวลองดู ขวัญใจรถแต่งต้อง ต้องทำใจครับ ต้องปานีต ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ก็ต้องคลายทุกตัวเดี๋ยว
งานหนักเลยแล้ว
สรุปแล้วคลายทุกตัวนะครับ
คลายตัวล่างถอยลงมาก่อน
คือแถบนี้ต้องถอดถอดได้หมดนี่สามตัวนี่สามตัวนี่ถอดออก แล้วก็คลายทุกตัวใช่ไหมพอคลายทุกตัวแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาปุ๊บเราก็เริ่มเอาเอาฝั่งนี้นะใส่ไล่ลงขึ้นไล่มาตั้งแต่ตัวนี้นะ เนี่ยที่มันใส่ได้นะ
เดี๋ยวผมคลายตัวนี้
เออไล่ลงมาแล้วก็ค่อยๆตึงไปเรื่อย เพราะว่ามันจะได้มีจังหวะที่เราจะใส่ประแจได้
อันนี้
ใส่เยอะก็ไม่ดีนะครับดูไว้นะครับ
อ่าใส่เยอะก็ไม่ดีดูไว้
มึงกินแค่หมู
ใส่เยอะก็ไม่ดีแล้ว เอฟ ซี ก็ถามตอบถามกลับมาแล้วคุณทำไมใส่เยอะจังครับ
ผมใจมันรัก
อ่า ใจมันรักนะ เอาจะถอดก็ถอดไม่ได้
ผมโหลดถูกใจเสร็จเอง
ถอดได้ไหม
เออมันเป็นมากเลย
ใช้เวลานานพอสมควรนะนี่
มาแม่ลงสีไว้ก่อน
ฉบับย่อนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับย่อมาได้ตอนนี้สิบหกนาที เดี๋ยวให้เขาถอดขยับก่อน
ถอดถอดมา
เป็นไง
ขาไม่เหลือ ต้องถอดมาเคาะขา
ตัวล็อกนะ
เนี่ยดูอะ
อ๋อ ถอดเปลี่ยนขา
ถอดมาทุบขาให้มันแบนแล้วมันจะได้ อันนี้ไงพี่
อ๋อให้มันแบนมันจะได้มีแรงหนีบ โอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ใช้เวลานาน ตอนนี้มืดค่ำแล้ว ค่ำแล้วค่ำแล้ว พรุ่งนี้หมาขาวน่าจะโดนน้ำมั้งนี่ โดนน้ำไหมพรุ่งนี้
โดนเลย
โดนแน่นอนใช่ไหม ดินทรายนะครับขุดน้ำออกดู มันไหลลงไปอยู่ในท่อ อ่ะก็ให้กำลังใจหนุ่มนนท์นะครับ ตัวไหนใส่ได้ก็ใส่ตัวไหนใส่ไม่ได้แก้ไข ตอกครับ
อีหลาอีหลาส่วน
พอถอดพอถอดมาพอเอาใส่กลับเข้าไปใหม่นี่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันหลวมครับ
ไปเอาเลย ให้ไปล้างน้ำแข็งมาให้สามก้อน ตู้ได้ลอกบอ
ก็ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมีอะไรหวานๆเด็ดๆคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ
ถ้าแม่อื่นแหละ